ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง คุณผู้ชมอาจกำลังสงสัยใช่ไหมครับว่า ชุมชนสีเขียวพึ่งพาตนเองนั้น หน้าตาเป็นอย่างไร เขาทำอะไรกันบ้าง แล้วหากมาที่นี่เราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไร เพื่อการพึ่งพาตนเอง ซึ่งคุณฝ้ายก็พร้อมแล้ว ที่จะให้คำตอบกับเรา และคำตอบทั้งหมดก็อยู่ภายใน ชุมชนนิเวศสันติวนานี่เองครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะพาไปชมโซนต่างๆของชุมชนนิเวศสันติวนานะคะ หลักๆในพื้นที่ชุมชนนิเวศสันติวนาค่ะก็ จะเป็นพื้นที่ป่านะคะแล้วก็พื้นที่ชุ่มน้ำนะคะแล้วก็จะมีเป็นโซนนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้จัดเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนนะคะเพราะว่าเราก็จะเหมือนอยู่อาศัยแล้วก็พื้นที่เกษตรกับพื้นที่ป่าเนี่ยจะผสมผสานกันไปนะคะหลักๆก็จะมีพื้นที่ที่เป็นเราทำการเพาะปลูกนะคะที่เป็นพื้นที่เกษตรนะคะแล้วก็จะมีการโรงเรือนปลูกผักนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นที่ส่วนขนาดใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็ป่านะคะต้นไม้อะไรต่างๆนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยที่มีทีมงานนะคะแล้วก็น้องๆที่เป็นฝ่ายปฏิบัติงานเนี่ยอยู่ณพื้นที่แห่งนี้นะคะในพื้นที่ของชุมชนนิเวศสันติวนาเนี่ยเราก็นำเอาหลักของการทำเกษตรแบบ permaculture นะคะมาจัดการบริหารพื้นที่นะคะตรงบริเวณแปลงกล้วยจุดต่างๆเนี่ยเราจะใช้หลักของ Banana Circle นะคะเข้ามานะคะปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็ดูแลนะคะวงบ่อกล้วยตรงนั้นเนี่ยให้เขาสามารถเอื้อดูแลกันและกันในในพื้นที่ตรงนั้นได้ทำให้เราไม่ต้องจัดการ ปลูกกล้วยเนี่ยนะคะได้จัดการได้อย่างง่ายๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูในวง Banana Circle นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของวง Banana Circle นะคะหรือว่าวงบ่อกล้วยนะคะ ทุกๆจุดที่เราปลูกกล้วยในพื้นที่ชุมชนนิเวศสันติวนาตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะเราพยายามใช้หลักของ Permaculture นะคะแล้วก็หลักของการดูแลนะคะเพื่อให้พืชเนี่ยสามารถดูแลกันและกันเองได้นะคะเป็นแบบแนวธรรมชาติเกื้อหนุนกันนะคะ จะสังเกตวง Banana Circle ตรงนี้ค่ะมีความกว้างอาจจะสักประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะคะแล้วก็เราจะขุดนะคะขุดหลุมตรงกลางนะคะขุดหลุมตรงกลางตรงนี้นะคะจะมีความลึกประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรนะคะหลุมตรงนี้ค่ะจะเป็นหลุมที่ลึกลงไปนะคะแล้วก็ถ้าสังเกตจากด้านบนมองมา top view แบบนี้ค่ะมันจะเป็นรูปทรงเหมือนโดนัทนะคะ หลุมตรงกลางนี้ไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราตัด ใบไม้กิ่งไม้มีเศษใบไม้ที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ทั้งหมดเลยค่ะเราก็จะทิ้งลงไปนะคะกลางหลุมตรงนี้ก็คือเป็นหลุมที่เราหมักปุ๋ยนะคะ แล้วขอบขอบของวงโดนัทตรงนี้ค่ะเราก็จะปลูกกล้วยนะคะห่างกันนะคะประมาณสักหนึ่งวงตรงนี้ค่ะได้ประมาณสัก ห้าถึงหก ต้นนะคะต้นกล้วยนะคะแล้วระหว่าง ต้นกล้วยนะคะระหว่างต้นกล้วยเนี่ยต้นนี้กับต้นนี้อย่างนี้นะคะระหว่างต้นกล้วยต่างๆเนี่ยค่ะเราจะปลูกพวกพืชผักสวนครัวนะคะเช่นพริกนะคะกะเพราโหระพาตะไคร้นะคะปลูกสลับสลับไปนะคะ ข้อดีของการทำ Banana Circle ตรงนี้นะคะก็คือว่าปุ๋ยตรงกลางตรงนี้ค่ะเขาจะค่อยๆย่อยสลายนะคะแล้วก็กล้วยกับตัวของผัก สวนครัวตัวนี้เขาจะได้สารอาหารจากจากปุ๋ยที่หมักอยู่ตรงกลางโดยที่เราไม่ต้องไปเติมปุ๋ยนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องความสำคัญของผึ้งนะคะว่าเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการผสมเกสรและเพิ่มความหลากหลายของผลผลิตพืชพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ถ้าเราขาดผึ้งไปเนี่ยความสมดุลต่างๆอยู่ในโลกนี้ก็จะลดน้อยลงด้วยดังนั้นเราก็เห็นความสำคัญของการเลี้ยงผึ้งนะคะเราก็เลยเอากล่องนะคะชนโรงนะคะมาตั้งทิ้งไว้ใกล้ๆกับพืชอาหารนะคะเราสังเกตว่าถ้าตรงไหนมีต้นมะม่วงหรือว่าต้นต่างๆที่เขามีดอกออกเนี่ยค่ะเราก็เอากล่องชนโรงไปตั้งไว้หรือว่าเราอยากจะเพิ่มผลผลิตผักสวนครัวหรือว่าผักอะไรต่างๆที่เราปลูกเนี่ยเขาจะไปช่วยผสมเกสรนะคะ วิธีการก็จริงๆก็ง่ายมากเลยอันนี้ฝ้ายก็ไปรับผึ้งชนโรงมาจากที่ฟาร์มในเครือข่ายนะคะแล้วก็มาตั้งทิ้งไว้แบบนี้นะคะซึ่งก็เจริญเติบโตได้ได้ดีนะคะแล้วเขาก็จะบินเข้าออกไปหาอาหารเองบินไปหาอาหารตามแปลงดอกไม้แล้วก็หรือว่าต้นไม้อะไรต่างๆแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาในรังนะคะเราก็คือแทบจะไม่ต้องไปดูแลเลยแต่ว่าเราก็คือหาบ้านตั้งในพื้นที่ที่ ที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็อาหารนะคะก็ของผึ้งเนี่ยก็คือพวก จากน้ำหวานจากต้นไม้ดอกไม้ในพื้นที่เท่านั้นเองค่ะ ค่ะก็จะพามาดูที่ Keyhole Garden นะคะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่เป็นตัวอย่างของ Permaculture ที่เรานำมาใช้ในชุมชนนิเวศสันติวนานะคะแล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่ให้คนเมืองหรือว่าคนที่มาศึกษาดูงานได้เห็นว่าในพื้นที่ขนาดเล็กๆเนี่ยเราสามารถปลูกผักมีปุ๋ยใช้ได้ด้วยนะคะก็จะเป็นจุดนี้นะคะ ถ้าเรามองจากด้านบนลงมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเหมือนลักษณะของรูกุญแจ เขาเลยเรียกว่า Keyhole Garden นะคะ ซึ่งลักษณะของแปลงผักตรงนี้ค่ะ คือตรงกลางนี้เลยเราสามารถเดินเข้าไปตรงกลางนี้ได้ โดยที่ข้อตรงกลางนี้ค่ะ คือเราจะหมักปุ๋ย ซึ่งบริเวณที่เราทำ Keyhole Garden เนี่ยมันจะใกล้ๆกับจุดลงอาหารนะคะ ซึ่งถ้าบ้านใครจะทำไว้เนี่ยก็คือควรที่จะอยู่ใกล้ๆในตัวบ้านหรือว่าโรงครัวนะคะ หรือว่าตัวครัวเพื่อว่าเวลามีเศษอาหารนะคะ ทิ้งออกมาจากครัวจากบ้านแล้วเนี่ยแล้วก็เศษอาหารเศษ ผักผลไม้อาหารที่เรากิน เหลือเนี่ยค่ะ สามารถทิ้งลงมาตรงกลางได้นะคะ แล้วเราก็เลี้ยงไส้เดือนก็ได้ด้วยนะคะ และไส้เดือนเขาจะช่วยย่อยเศษอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็เวลามีมูลไส้เดือนฉี่ไส้เดือนเนี่ยค่ะเขาก็จะอยู่ในบริเวณนี้ แปลงผักข้างๆนี้ค่ะ เราก็จะ สามารถปลูกผักสวนครัวต่างๆได้นะคะ ผักสลัดหรือจะเป็นพวกพืชสมุนไพรต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในพื้นที่แค่ประมาณสัก สองตารางเมตรตรงนี้เองค่ะ เราสามารถมีทั้งผัก นะคะ หลากหลายปลูกสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ในแปลงนะคะ แล้วเราก็มีปุ๋ยที่มาจากเศษอาหารนะคะ ที่มาจากบ้านของเรานะคะ แล้วก็ให้ไส้เดือนกิน มีปุ๋ยนะคะ ใช้ในพื้นที่แค่บริเวณนี้ แล้วก็แทบจะไม่ต้องไปดูแลรักษาอะไรมาก แค่เราลดน้ำเท่านั้นเอง ปุ๋ยแล้วก็มาจากเศษอาหารอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งปีเนี่ยเรามีผักทานนะคะ แค่พื้นที่แค่สองตารางเมตรตรงนี้เองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหลักการที่เราจะนำเสนอให้กับคนที่มาดูในสันติวนาของเราค่ะ
ที่ชุมชนนิเวศสันติวนาได้สร้าง ประโยชน์ต่อ ต่อสังคมนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ เราเป็นแหล่งผลิตอาหารอินทรีย์ ให้แก่ผู้บริโภค นะครับในพื้นในพื้นที่แล้วก็บริเวณใกล้เคียง